สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dayo Channel วันนี้อยู่เกม Bluearchive นะ วันนี้จะมาทำการสอนตี raid บอส Wakamo Hovercraft ระดับ Insane กลางแจ้ง โดยทีมแรกที่พี่ใช้จะเป็นตัวละครของ Kayoko Kokona Mika Emi แล้วก็ special จะเป็นฮิมาริและฟูกะปีใหม่นั่นเอง skill ก็เล่นตามนี้ตำแหน่งตามนี้ตัวละครตามนี้ได้เลย อ่ะอย่างแรกเนี่ยให้ทำการเตรียมคอร์สหกไว้ให้ตัวละครของ Kayoko ใช้งานนะ โดยกด auto ไว้แบบนี้ได้เลย แล้วค่อยกดปล่อยอีกทีหนึ่ง ตอนนี้บอสก็จะ stun แล้วนะ ขั้นต่อมาให้รอนะฮะ รอจังหวะอ่าประมาณคอร์สเก้าถึงคอร์สสิบนะ แล้ว heal ตัวมิกะทันที แล้วก็ ลดคอร์สมิกะ ยิงมิกะพร้อม buff ฮิมาริแบบนี้ แล้วก็โคนะ heal อีกทีหนึ่ง แล้วคออีกทีหนึ่งให้กับมิกะ เดี๋ยวมิกะก็ยิงออกไปตอนคอร์สหกบอกพร้อมฮิมาริได้เลย อ่ะ เอานี้ก็ heal ตัวของโคโคน่า ให้มิกะนั่นเอง ต่อมาลดคอร์สให้กับมิกะ คอร์สหกยิงมิกะพร้อมฮิมาริเหมือนเดิม อ่ะแล้วก็ heal ตัวของมิกะด้วยโคโคน่าอีกทีหนึ่ง อ่ะ คราวนี้ ใช้ตัว Kayoko เพื่อทำการ ปัดตัวของเกตให้หายไปนะ แล้วก็ลดคอร์สพอมิกะยิง ฮิมาริ แล้วโคโคน่า heal อีกทีหนึ่ง อ่ะต่อมาให้ใช้ฟูกะโลคออีกทีหนึ่งนะ คอร์สหกแล้วก็ยิง full buff ไปแบบนี้ แล้วโคน่า heal ทันที อันนี้บอสก็จะย้ายแล้วนะ บอสจะเหลือเลือดประมาณสักสี่ถึงแปดหลอดอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่เหลือประมาณนี้ก็จะเล่นง่ายหน่อย เราก็โลคอให้มิกะแล้วยิงมิกะทันทีนะ ยิงให้เร็วที่สุด อืมคราวนี้บอสจะทำการเปลี่ยน phase นักเรียนก็จะไม่ตาย อ่า phase สองเนี่ยให้ใช้ตัวละครของโคน่า heal ให้กับตัวมิกะได้เลย แล้วก็โลคอร์สให้กับมิกะ คอร์สหกยิง full buff ปิดแบบนี้ แล้วโคโคน่า heal ให้กับเอมิ อ่าเราก็โลคอร์สมิกะเหมือนเดิม มิกะยิงวางคอร์สห้าพร้อม full buff ฮิมาริ แล้วโคโคน่าก็ heal มิกะ แล้วก็บอสจะย้ายแล้วนะ แล้วเรียกหุ่นออกมาใช้โลคอร์สมิกะ รอประมาณคอร์สหกเหมือนเดิม แล้วยิงมิกะปิดด้วยฮิมาริให้ตัวมิกะนะ
先は進ませないよ。
อ่ะคราวนี้จะไม่ใช้โคโคน่าและใช้โลคอส ให้กับมิกะรอคอสหกเหมือนเดิมและยิงตัวหุ่นนะ
あなたたちは通れない。
พร้อมกับ buff ฮิมาริ อ่ะ แล้วก็โลคอสอีกทีหนึ่ง
真心いっぱいですよ。
แต่มิกะยิงบิดเลยไม่ต้องรอแล้วนะ
ここから先は進ませないよ。
เพราะหมดเวลาแล้วก็บ้านก็จะแตกพอดี ก็เหลือเลือดประมาณสักแปดสิบหกหลอดก็ถือว่าโอเคแล้วสำหรับทีมที่หนึ่งเนาะ พอทำได้ประมาณสักเก้าสิบหลอดก็โอเคแล้วนะ คะแนนก็ออกประมาณนี้หนึ่งล้านหก แต่ไม่ใช่หนึ่งล้านสิบหกล้านนะ อ่ะต่อมาทีมสองเนาะก็จะเป็นทีมตัวละครของโนโนมิ มากิเนรุ special special ก็จะเป็นอุดาฮะแล้วก็อาโกะเนาะตัวละครที่พี่จะยืมก็เป็นตัวละครของเมรุตัวละครใหม่นั่นเองเป็นตัวละครที่เป็นสาย debuff คล้ายๆกับมิยู แต่เก่งกว่านั่นเอง เป็นแบบเผาไหม้เนาะ ก็เน้นจำนวนฮิตเข้าสู้สำหรับ phase ที่สอง ก็หายืมเพื่อนที่อ่าปืนเยอะ damage แรงๆที่สุดนั่นเองก็หายืมกันได้นะตรงนี้ ตัวละครหลักรอบนี้ damage หลักก็ถือว่าหลายตัวอยู่เพราะว่ามันต้องใช้ฮิตจำนวนเยอะระดับหนึ่งในการปั่น ส่วนของ skill เมรุขึ้นมา เพื่อเอา damage สูงสุดเนาะ อ่ะให้ใช้กด auto ให้กับเมรุยิงออกไปเองแบบนี้ และตามด้วยเนรุเนาะ แล้วกดปิด auto อ่ะต่อมา buff อาโกะให้กับมากิ แล้ววอลก็เรียกหุ่นลงมานะ
この椅子が
แล้วก็เอาโอนะฮะลง
君たちを破滅させる。
อ่ะ auto เหมือนเดิมให้กับตัวของเมรุยิงหุ่น แล้วก็เนรุอีกทีนึง อ่ะจะเห็นได้ว่าตัว ของ debuff ขึ้นรัวๆเลยนะแล้วก็เอาอาโกะ buff ให้กับ มากิ อ่ะบอกก็จะกลับมาแล้วหุ่นแตก อ่ะคราวนี้มากิพาสีปุ๊บมากิก็ยิงออกไปเลยแล้วก็ตามด้วย เมรุแล้วก็เนรุตามปิดไปแบบนี้ หลักๆก็คือทำให้ส่วนของ debuff อ่าเพิ่มความเสียหาย ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมให้เยอะที่สุดเราจะได้ตีเข้านะ
驚異的なビジュアル。
แล้วก็เรียกอุณหะออกมา
しっかり目に焼き付けるといい。
อ่ะหุ่นออกมารอบที่สองเนาะก็เนรุยิงปิดตรงนี้แล้วก็ อ่าเนรุตาม อ่ะเราก็ ต่อด้วยมากิปิดตัวหุ่นเลย โอเค แล้วก็ buff ด้วยอาโกะให้กับมากินั่นเอง คราวนี้เราใช้เมรุยิง อันนี้บอสใกล้ๆตายแล้วนะเมรุปิดได้เลย โอเค ก็คะแนนก็จะออกมาประมาณนี้ เหลือเวลาก็ถือว่าโอเคพอสมควรนะสำหรับทีม Insane ทีมที่สอง คะแนนออกมาเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งหกแปด ล้านนั่นเอง สำหรับใครที่มีคอมแนะนำหรือคอมเพิ่มเติมสามารถ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ได้เลย ส่วนอันดับก็จะออกมาประมาณนี้ สวัสดีต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงตอนนี้ก็ออกจากคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีไปแล้วทุกคน บ๊ายบายครับ